ค่ะวันนี้เรียนคณิตกับครูเบญนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในเรื่องการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและเป็นนาทีในชั่วโมงที่2แล้วค่ะ แต่สำหรับวันนี้คุณครูจะทวนให้นักเรียนก่อนนะคะ เพราะว่ามีนักเรียนทำการบ้านผิดกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ นักเรียน ไปดูเลยค่ะ ไปดูเลยนะคะนักเรียน มาดูค่ะ การบอกเวลาเป็นนาฬิกา หลักการบอกเวลาเป็นนาฬิกาดูง่ายๆค่ะ เราจะเริ่มที่อะไรคะนักเรียน เริ่มที่ถ้าเป็น 1 นาฬิกาก็คือกลางคืนเนาะตีหนึ่งนั่นเอง 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกา 5 นาฬิกา และ 6 นาฬิกา 6 นาฬิกาคือ 6 โมงเช้า 7 นาฬิกา 8 นาฬิกาเคารพธงชาติจำไว้เลยค่ะ 8 นาฬิกาเคารพธงชาติ 8 นาฬิกาเคารพธงชาติเป็นเวลาที่แดดออกใช่ไหม ร้อนน่าดูเลย ดังนั้นต้องจำไว้ว่าถ้าเวลาแดดออกเราต้องเป็น 8 นาฬิกา ต่อไปค่ะ เริ่มเรียนแล้ว 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา และ 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาคือเที่ยงอะไรคะ เที่ยงตรงเลยค่ะนักเรียน เที่ยงตรงเราจะรับประทานอาหารกลางวันกันเนาะ หลังจาก 12 นาฬิกาปุ๊บนะคะ เราจะเริ่มนับเฉียงมาตรงนี้ค่ะนักเรียน 12 ก็ต้องต่อด้วยเลข 13 ใช่ไหม กลางวันบ่ายโมง จำไว้เลยนะ กลางวันบ่ายโมงเราจะเรียกว่า 13 นาฬิกา เห็นไหม พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ครูใช้ 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา จะเลิกเรียนแล้วค่ะ 16 นาฬิกาคือ 4 โมงเย็น 17 นาฬิกาคือ 5 โมงเย็น และ 18 นาฬิกาคือ 6 โมงเย็นเราจะเคารพธงชาติ ถ้าถามว่าเคารพธงชาติตอนเย็นกี่โมง หนูต้องบอกว่ากี่นาฬิกาคะ 18 นาฬิกา แต่ถ้าเคารพธงชาติตอนเช้ากี่โมง หนูต้องตอบว่า 8 นาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อกี้เรา 6 โมงเย็นแล้วใช่ไหม ต่อไปค่ะ 1 ทุ่มค่ะ 1 ทุ่มตรงเราเรียกว่า 19 นาฬิกาค่ะ จะไม่บอกว่า 7 นาฬิกานะ 7 นาฬิกาคือ 7 โมงเช้านะคะ ต่อไป 2 ทุ่มเราจะอ่านว่า 20 นาฬิกาค่ะ ต่อไป 3 ทุ่มเรียกว่า 21 นาฬิกา 4 ทุ่มเรียกว่า 22 นาฬิกานะคะ และ 5 ทุ่มเรียกว่า 23 นาฬิกา สุดท้ายเลยค่ะ เที่ยงคืน เที่ยงคืนเราจะไม่บอก 12 นาฬิกา เพราะเราจำได้แล้วว่า 12 นาฬิกาคือเที่ยง เราจะได้รับประทานอาหารกลางวันกันนะคะ ดังนั้นเที่ยงคืนต้องบอกว่า 24 นาฬิกานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนเราลองไปดูการบอกเวลาเป็นนาทีดูบ้าง เห็นไหม การบอกเวลาเป็นนาทีครูจะไว้วงข้างนอกนะ บอกเวลาเป็นนาทีเราจะเริ่มจากเลข1 เลข1คือ 5 นาที อ้าว แล้ว 5 นาทีมาจากไหนคะคุณครู หนูก็จะเริ่มเลยค่ะ 1 นี่นะคะ เห็นขีดๆตรงนี้ไหม อันนี้เขาเรียกว่า 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาที ดังนั้นค่ะนักเรียน ขออนุญาตชี้แจงว่า ดังนั้นใน 1 ช่องใหญ่ตรงนี้นะคะ นักเรียน เปลี่ยนสีไหม ขออนุญาตเปลี่ยนสีดังนั้น1ช่องใหญ่ตรงนี้ค่ะจะมีอยู่5ช่องเล็กดังนั้นมันจึงเรียกว่า5นาทีดังนั้นเราจะนับเพิ่มทีละ5นะคะดังนั้นก็จะได้เป็น5นะคะ ชี้แล้วนะ5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55และ60นาทีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูการบอกเวลาเป็นนาทีนาฬิกาแล้วนาทีรวมกันเลยจะเป็นอย่างไร เป็นแบบนี้ค่ะนักเรียนเห็นไหมคะเวลาเป็นนาทีครูจะให้อยู่รอบนอกดังนั้นเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเขียนนะคะในนาฬิกาของตัวเองเพื่อกันงงนั่นเองต่อไป เห็นไหมคะ12นาฬิกา12นาฬิกาแล้วต่อเป็น13นาฬิกาเป็นกลางวันเที่ยงแล้วก็13นาฬิกาบ่ายโมงกลางวันก็ต่อไปจนครบ24ชั่วโมงเป็น1วันนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะนักเรียนไปเลยค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะนักเรียนตัวอย่างแรกของเรานะคะเราบอกว่ากี่นาฬิกาคะนักเรียนอ่านพร้อมกันค่ะ 1:53 น.นะคะดังนั้น 1:53 น.ง่ายมากเลยค่ะเข็มสั้นต้องชี้ที่เลข1นะคะแต่เนื่องจากว่าสังเกตให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่านาทีของเราเกิน30นาทีไปแล้วถ้าเกิน30นาทีไปแล้วเข็มสั้นจะไม่ชี้ที่เลข1ตรงเป๊ะแต่จะชี้ระหว่างเลข1กับเลข2เพราะมันเกือบจะถึง2นาฬิกาแล้วนะคะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเขียนเข็มนาฬิกากันเลยคุณครูหยิบไม้บรรทัดออกมาแล้วนักเรียนหยิบไม้บรรทัดออกมาหรือยังคะนักเรียนหยิบไม้บรรทัดมาแล้วนะเข็มสั้นคุณครูจะให้เป็นสีน้ำเงินนะคะนักเรียน1นาฬิกาบอกแล้วเราบอกแล้วว่า1นาฬิกาจะไม่ตรงกับเลข1โดยตรงมันจะอยู่ระหว่างเลข1กับเลข2ครูก็จะเขียนแบบนี้นี่ค่ะ แบบนี้นะคะลูกศรของเรา1นาฬิกาและอีกกี่นาที53นาทีนักเรียนก็ไล่ดูนาทีเลยค่ะถ้าจะฝึกไล่นาทีก็ไล่เป็น5 5 10 15 20 25 30 35 40 45และ50แต่มันไม่ได้50นาทีเป๊ะๆมันเป็น53นาทีดังนั้นเราก็จะนับเป็น50 51 52และ53นั่นเองค่ะดังนั้น53จะตรงกับตรงไหน51 52 53จะตรงกับเส้นนี้นะคะนักเรียนดังนั้นครูก็จะอันนี้ต้องตรงเป๊ะเลยนะคะนักเรียน ครูก็จะเอาเข็มสีแดงเป็นเข็มยาวเป็น53นาทีนั่นเองแล้วเราก็จะเก็บไม้บรรทัดไปนะคะนักเรียนต่อไปค่ะตัวอย่างต่อไปค่ะตัวอย่างต่อไปโจทย์บอกว่า 16:47 นาทีดังนั้น 16:47 นาทีนักเรียนรู้หรือเปล่าว่านี้คือตอนกลางวันหรือตอนแบบมืดแล้ว อันนี้คือตอนกลางวันนะคะ นักเรียนก็คือ 4 โมงเย็นนั่นเองเกือบจะ 5 โมงเย็นละ เพราะว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ยมี 60 นาที ตอนนี้หนูใช้ไป 47 นาทีแล้ว ซึ่งเกินอะไรอีกแล้วเหมือนเดิม เกิน 30 นาทีเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ค่ะเราจะหยิบไม้บรรทัดออกมา ดูค่ะ 16 นาฬิกา 16 นาฬิกาของเรา 12 นาฬิกาคือเที่ยง 13 14 15 และ 16 ค่ะ 16 จะตรงกับเลข 4 แต่เนื่องจากว่ามันเกิน 30 นาทีไปแล้ว มันจึงอยู่ระหว่างเลข 4 กับเลข 5 หรืออยู่ระหว่าง 16 นาฬิกากับ 17 นาฬิกานั่นเองค่ะ พร้อมแล้ว เราจะมาเขียนเข็มสั้นกันเลยค่ะ เห็นไหมคะครูเกินเลข 4 มาเห็นไหมครูเกินเลข 4 มานิดนึงเนาะเกินเลข 4 มานิดนึง ดังนั้นเริ่มแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หัวลูกศรค่ะ ต่อไปค่ะเป็นนาทีกี่นาทีเอ่ย 47 นาทีเราก็เริ่มจากเลข 6 ก็ได้ค่ะ เลข 6 คือกี่นาทีคะนักเรียน เลข 6 คือ 30 ใช่ปะ30 35 40 45 46 47 ดังนั้น 47 จะอยู่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะขีดเลยค่ะ ให้ตรงกับ 47 เป๊ะๆเลยนะคะนักเรียน ก็จะได้ตรงนี้นะคะจะได้แบบนี้ค่ะขออนุญาตเก็บไม้บรรทัดก่อน ต่อไปค่ะไปดูตัวอย่างข้อที่ 3 ค่ะ ในตัวอย่างข้อที่ 3 โอ้อันนี้ง่ายมากค่ะ 8:35 น.เป็นเวลาเช้านะ 8 โมงเช้านั่นเองเคารพธงชาติไปแล้วเราจะเริ่มเข้าเรียนกันแล้วค่ะ 8:35 น.สังเกต 35 นาทีก็เกินอะไรอีกแล้ว 30 อีกแล้วแต่เกินมา 30 มาแค่ 5 นาทีเอง ดังนั้นค่ะ เข็มยาวของหนูหนูจะต้องยังไงหยิบไม้บรรทัดออกมาเข็มสั้นค่ะขอโทษ เข็มสั้นก็ยังอยู่ระหว่างเลข 8 กับเลข 9 แน่นอนอยู่แล้ว แต่ยังไม่ถึงเลข 9 นะ ดังนั้นครูจะไม่เอาใกล้เลข 9 จริงๆใกล้เลข 9 ได้ไหม ได้ แต่เราจะยังไม่ใกล้เลข 9 เพราะมันเกิน 30 นาทีมานิดเดียว ดังนั้นค่ะดูค่ะ อันนี้ก็จะเกินเลข 8 มานิดนึง ก็จะเป็น 8 นาฬิกาอยู่เนาะ ต่อไป 35 นาที โอ้อันนี้ง่ายมากเลยค่ะ 35 นาทีตรงเป๊ะเลยค่ะ ตรงกับเลขอะไรคะนักเรียน เลข 7 นะคะนักเรียนเดี๋ยวดูคุณครูนะ คุณครูขีดตรงไหมตรงอยู่ อันนี้เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ 37 นาทีอ้าวเก็บไม้บรรทัดเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างก่อนเลยเห็นไหมคะว่ามันไม่ได้ยากเลยให้นักเรียนไปลองฝึกทำหรือจะลองฝึกเขียนสีแดงเขียนเข็มนาฬิกาเขียนนาทีในของหนูเลยก็ได้คุณครูไม่ว่าอะไรนะคะนักเรียนอ้าวเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างแบบที่ไม่มีนาฬิกาเขียนให้นาทีเขียนให้ดูซินักเรียนจะทำได้หรือเปล่าค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะนักเรียนลองสังเกตตัวอย่างต่อไปเห็นไหมคุณครูไม่มีเขียนนาฬิกาไม่มีเขียนนาทีด้านรอบให้แล้วดังนั้นหนูต้องคิดเองแล้วว่าเอ๊ะ14 นาฬิกาของเราเข็มสั้นจะชี้เลขอะไรนะคะนักเรียนอ้าวดูค่ะเข็มสั้นนะคะเราก็ง่ายๆเลย14 นาฬิกาใช่ไหมโอเคหน้าปัดเรามีแค่12ดังนั้น12เราก็นับมาเป็น13และ14ดังนั้นค่ะ14มันจะต้องอยู่ตรงนี้แน่นอน ใช่ไหมดังนั้น14ต้องอยู่ระหว่างต้องไปเลข2และสังเกตนาทีเกิน30แล้วดังนั้นต้องชี้ระหว่างเลข2กับเลข3เนี่ยอยู่ตรงช่วงเนี้ยตรงไหนก็ได้ดังนั้นครูขออนุญาตขีดอะไรก่อนคะนักเรียนเข็มสั้นก่อนเนาะเข็มสั้นเราเอาสีน้ำเงินเราบอกแล้วว่าเข็มสั้นใช้สีน้ำเงินดังนั้น14นาฬิกาจะอยู่ระหว่างเลข2กับเลข3นะคะเนื่องจากว่ามันเกิน30นาทีมาแล้ว ดังนั้นเข็มสั้นได้แล้วค่ะต่อไปเข็มยาวคือ42นาที42นาทีหนูก็เริ่มนับเลยค่ะ เริ่มนับเลข1คือ5นาทีใช่ไหม5 10 15 20 25 30 35และ40 40คือเลขอะไรคะนักเรียนเลข8 40คือตรงเลข8เขียนก่อน40คือตรงเลข8แล้ว41 42ดังนั้นจะต้องตรงกับตรงนี้ที่คุณครูบอกนะคะดังนั้นเราจะเริ่มขีดแล้วค่ะ42ตรงนี้ค่ะ เข็มยาวมานิดนึงโอเคไหมคะนักเรียนเดี๋ยวเก็บไม้บรรทัดสักก่อนต่อไปค่ะไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไปค่ะข้อต่อไปโจทย์บอกว่ายังไงคะนักเรียนข้อต่อไปโจทย์บอกว่า 23 นาฬิกา 15 นาทีสังเกตไหมอันนี้นาทียังไม่ถึง30เลยเพิ่งเป็น15นาทีนะคะดังนั้นเราจะเขียนเลขกับตรงกับ23นาฬิกาเลยแต่23นาฬิกาไม่เห็นมีบอกในนี้เลยอะแล้วเราจะเอาเข็มสั้นไปชี้อะไรดังนั้นเรามานับพร้อมกันค่ะเรารู้แล้วใช่ไหมว่ามีแค่12 12ก็ต่อไปเลยค่ะ13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23ดังนั้นค่ะ23นาฬิกาจะอยู่ที่เลขอะไรคะนักเรียนเลข11นั่นเองค่ะ เราจะมาขีดเข็มสั้นกันแล้วค่ะ เข็มสั้นนะคะขอโทษ เข็มสั้นตรงกับอะไรคะ ตรงกับเลข11พอดีเลย แป๊บนึงเนาะนี่ค่ะ เข็มสั้นคุณครูเบนได้แล้ว เห็นไหมคะ ต่อไป15นาที โอ้โห อันนี้ง่ายมากๆค่ะ15นาทีครูบอกแล้วว่าเราจะต้องนับจากเลข1คือ5นาที เริ่มค่ะ5 10 15 โอ้โห ตรงเป๊ะเลยค่ะ ตรงกับเลขอะไรคะนักเรียน เลข3นั่นเองค่ะดังนั้นค่ะ เราก็จะเขียนเข็มนาทีเป็น15นาทีแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าวันนี้นะคะ นักเรียนจะสามารถทำแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งงานได้ เพราะแบบฝึกหัดที่เราจะให้ทำวันนี้เป็นการเขียนเข็มนาฬิกาเข็มสั้นและเข็มยาวให้ตรงตามเวลานะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนคงจะทำได้นะคะ สู้ๆนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ